ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับแฟนช่องสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้มา เบิ่งกันนะครับ อยากจะเอาให้นะครับของงวดประจำวันที่1นะครับวันที่1กรกฎาคมนะครับ วันที่1 วันที่1กรกฎาคม นะครับ ส่งมาให้แอดด่วนๆพี่น้องที่ครับผม ให้แอดจับคู่ให้ว่าซั่นนะครับเอาแอดจะ ให้ก็ครับผม นะครับ เลขมาครบบนนะพี่น้อง FC เลขมาครบบนนะครับ ซึ่งงวดที่แล้ว มีคนจับถือกันอยู่นะพี่น้องเนาะ งวดนี้ให้มา1 2 3 4 8ตัวพี่น้องที่ครับผม8ตัวนะครับ สรุปแล้วก็ซ้ำคือกระหายว่าเลขกำลังวันนะพี่น้องเอามาลงกันครบบนนะครับ ให้พี่น้อง FC กันได้จับกัน เลขมาครบบนมีตัวใดเนี่ยพี่น้อง FC มาเบิ่งกันนะครับ นะครับ มาเบิ่งกันนะครับมาครบบน ของงวดนี้นะครับ นะมี4มี5นะครับ มี6มี7นะครับ มี8มี9มี0มี1ทั้งหมด8ตัว นะครับ เอาส่งมาให้แอดจับนะครับพี่น้อง FC จับซอยกันได้พี่น้องว่า ภายใน8ตัวนี้นะครับมาครบบน3ตัวนี้อยู่ในนี่เบิดพี่น้องที่ครับผม3ตัวอยู่ในนี่นะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว มีคนจับถือกันอยู่นะพี่น้องเนาะ8นะครับ872นะครับ นะครับผม 872 แอดบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วนะครับ บ่ได้ลงคลิปกัน งวดนี้นะครับ งวดนี้ให้มา มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 มี 1 นะครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 นะครับ กะเลขแปดตัวนะครับ 1 2 3 4 8 ตัว เอาพี่น้อง FC เอาไปจับกันนะครับ เอาไปจับกัน มาครบบนสามตัวนะพี่น้อง มาครบบนสามตัวตรงนะครับ พี่น้อง ในนี้นะครับ พี่น้อง ในนี้แหละ เอางวดนี้นะครับ งวดนี้ แอดจะจับคร่าวๆให้พี่น้อง FC จักสามคู่นะครับ จักสามคู่นะครับ จะเข้ากันบ่ หรือจะเข้าตัวกลับตัวโต๊ด แอดก็บ่ทราบคือกัน แต่ว่าแอดจะจับกันในนี้ เอาเลขเด่น เลขหลักสิบหลักหน่วยของแอดเอามาจับกันในนี้ หลักสิบหลักหน่วยของแอดอยู่ในนี้นะครับ พี่น้อง มีนะครับ มีนะครับผม แอดจะจับให้นะครับ งวดนี้นะครับ แอดจะเอาหลัก 1 นี่เป็นหลักร้อยนะครับ 1 เป็นหลักร้อยก่อนนะครับ จับให้สามคู่ 1 4 1 นะครับ พี่น้อง FC เอาเลขหาบไปรวดพี่น้อง 141 นะครับ อันนี้ 9 อาจจะเป็นหลักร้อยอีกนะครับ พี่น้อง 9 เป็นหลักร้อยนะครับ 9 เป็นหลักร้อยนะครับ แต่ว่า 8 นี่อาจจะมาบนคือกันนะพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องจับอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะ แต่หลักร้อยมี 1 มี 9 นะครับ หลักร้อยมี 1 มี 9 นะครับ พี่น้อง FC มี 1 มี 9 มี 6 นะครับ หลักร้อยนะครับ หาหลักร้อยเก่งๆของ FC มาจับเอาในนี้นะครับ มาวินเอาในนี้นะครับ วินเอาในนี้นะครับ พี่น้อง FC อ่ะ วินเอาในนี้เด้อ นะครับ มาครบบนนะครับ มาครับ มาครบบน อ่ะ สามตัว เอามาครบบน เอามาตรงลงสามตัว พี่น้อง FC จับเอานะครับ ตัวที่สองนะครับ พี่น้อง FC แอดจะจับให้นะครับ 185นะครับ มากกว่าครับพี่น้อง185นะครับ185นะครับ141 185นะครับ ในใจแอดเด้อพี่น้อง FC ถ้า FC บ่มักก็จับเอานั่นนี่ก็ได้เนาะ นะครับจับเอาให้ก็ได้ เอางวดนี้จะมากันบ่นะครับ และอีกตัวนึงนะครับผมแอดจะจับให้3คู่นะครับ จับให้3ชุดนะครับ หลักร้อยนะครับ นะครับผม หลักเก้านะครับผมหลักเก้านะครับ หลักเก้า เอาไปที่ หลักร้อยก็คือ9คู่สุดท้ายครับผม9 90นะครับผม บ่มี2ครับพี่น้องเนาะบ่มี2 8มีนะครับ8มี4มี0มี นะครับ เอา904ก็แล้วกันพี่น้องที่ครับผม นะครับให้ไป3ชุด3หาง นะครับจับเอานะครับพี่น้อง ถ้าบ่มักนี่แอดจับให้นะครับพี่น้องอีพี่เอาจับเองนะครับพี่น้องเด้อเอา เลขมาครบบนนะครับของงวดประจำวันที่1นะครับที่1กรกฎาคม2566กันนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC อยู่ในนี้เบิดครับผม3ตัวบนนะครับอยู่ในนี้แต่ว่าเฮาสิซับถือบ่ จับถือบ่พี่น้อง ให้พี่น้อง FC หาหลักร้อย หลักร้อย แต่หลักหน่วยของแอดนี่ก็มี41 85 04นะครับ นี่ครับหลักร้อยของแอดเด้อ หลัก10หลักหน่วยของแอดแต่ว่าหลักร้อยนี่นะครับ แอดว่างวดนี้ อาจจะมา1นะครับ1กับ9นะครับ เอาเพิ่มอีกตัวหนึ่งบ่พี่น้อง เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะอ่ะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อพี่น้อง FC มักกันนะครับ นี่ครับเอาเพิ่มอีกตัวหนึ่งหนึ่งนี่เป็นหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งเป็นหลักร้อยอ้าว105105ในใจแอดมักสี่คู่เลยพี่น้องอ่ะเอาไปสี่คู่แข็งๆนะครับ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC เอาแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้เลขมาครบบนนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2566กันนะครับอ่ะผิดถูกก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ในนี้มีแท้นะครับพี่น้อง3ตัวมาครบบนนะครับให้พี่น้องจับเอาแต่ว่าแอดจับให้4คู่นะครับ4คู่นะครับ4คู่แต่ว่าบางท่านก็ว่า1บ่มานะครับ1บ่มาแต่ว่า1บ่มานี่1เป็นหลักร้อยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ1บ่มา1เป็นหลักร้อยอยู่แล้วนะครับเอาฉะนั้นแล้วพี่น้อง FC พิจารณาเอานะครับ ไปจับเอากันครับผม